แต่เห็นว่าวันนี้งานในวันนี้เห็นว่าพี่ชมพู่จะมาด้วยแต่ก็ไม่ได้มาเราทราบ
อ๋อ ได้สำหรับใหม่เองใหม่มาวันนี้ใหม่ก็ทราบพร้อมกับทุกคนเลยค่ะพร้อมทุกคนบนเวทีเลยค่ะใช่ ใช่ใช่ทราบบนเวทีเมื่อกี้เหมือนพี่บอกว่าติดงานอะไรเงี้ยค่ะได้ทราบเมื่อกี้เอง
ไม่ได้มีแจ้งล่วงหน้าอะไร
อ๋อสำหรับตัวของใหม่ใหม่มาทำงานนะคะใหม่พอ มีคนจ้างมาเราก็มาทำหน้าที่ของเราค่ะ <laughs> เท่านั้นเอง
คนแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะแบบไม่อยากไปเจอหน้ากันหรือเปล่า
โอ้อย่าโยงแบบนั้นเลยค่ะไม่เอาอย่าโยงแบบนั้นเลยค่ะ
เออเออเราเองเรารู้สึกยังไงบ้างคะใหม่
เออ ก็ ก็ตามที่บอกเลยค่ะ
มันเหมือนจะเป็นการตอกย้ำข่าวเกาเหลา
<laughs> จ้ะอย่าคิดอย่างนั้นเลยค่ะบางทีคือมันไม่มีอะไรเลยจริงๆค่ะเนาะ
สถานการณ์มันก็ตรงแก๊ปเข้าแก๊ปตลอดเลย
<laughs> ก็อย่างได้ทราบพร้อมๆกันกับพี่ๆทุกคนเลยค่ะบนเวทีเมื่อกี้เลยใช่ก็ติดงานค่ะใช่ใช่
จะมีการไปพูดคุยอะไรยังไงไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะวันนี้ก็หน้าที่ของใหม่ก็คือมาทำงานค่ะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะแล้วก็เป็น brand ambassador ด้วยค่ะอันนี้ก็คือหน้าที่ของใหม่ก็คือจะต้องมาทำงานแค่นั้นเองค่ะอย่าโยงเข้าดราม่านะ
อย่างนี้แบบจะมีงานกับพี่ชมพู่บ้างไหมคะใหม่
โอ้ในหนูว่าในวงการเนี้ยนะคะก็ มันไม่ได้กว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเจออยู่แล้วค่ะแต่คือมันต้องเจอทุกคนอยู่แล้วใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอีกประเด็นนึงค่ะใหม่หลังจากที่เกิดดราม่าที่กับทางคานเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือมีคนสังเกตว่าเอ๊ะใหม่ก็แท็กรัวๆๆๆอะไรแบบการประชดหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ ไม่ค่ะไม่ค่ะอย่าคิดอย่างนั้นอย่าคิดอย่างนั้นเพราะใหม่ก็คือ เขาเรียกว่าใหม่คือใหม่ก็แท็กอย่างนี้อยู่แล้วค่ะก่อนหน้าใหม่ก็แท็กอยู่แล้วค่ะใช่
คนก็สังเกตว่าเอ๊ะมันแท็กมากขึ้นเลย
<laughs> หมายว่าคนอาจจะแบบ พอมันมีประเด็นอะไรเงี้ยคนอาจจะจับตามองเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยใหม่ก็ แท็กอย่างนี้อยู่แล้วค่ะแท็กคนรู้จักอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เหมือนคนมองเราว่าเราเหมือนประชดเลย
เราต้องระวัง
อ๋อไม่ประชดไม่ใช่นิสัยของใหม่เลยจริงๆค่ะไม่ใช่นิสัยของใหม่ที่ต้องมานั่งประชดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโหมันก็ผ่านไปแล้วมันก็เนี่ยแหละค่ะมันคือที่จริงแล้วถ้าดูก่อนหน้าใหม่ก็แท็กอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
ตัวใหม่
จ๋า ไม่กดดันเลยค่ะต้อง เปลี่ยนมาเป็นขอบคุณดีกว่าที่ทุกคน ยังคอยติดตามแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะติดตามใหม่ในทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานในเรื่องของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณเพราะว่าหมายว่าอยู่วงการนี้ถ้าไม่มีคนติดตามเนี่ยคงยากมากๆใหม่คงไม่ได้มาอยู่จุดนี้ถ้าไม่มีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
ต่อไปเราต้องวางตัวอะไรยังไงไหมคะเพราะว่าเหมือนทำอะไรก็แบบว่าเรา
จ้า ใหม่ก็ใหม่ <laughs> ใหม่ก็คงเป็นของใหม่เหมือนเดิมค่ะก็คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างๆมันก็คงเป็นการเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็เป็นใหม่เหมือนเดิมตั้งใจทำงานเวลาผู้ใหญ่มอบโอกาสให้ก็ทำอย่างเต็มที่ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาก็ยังมีโอกาสดีๆเข้ามาหาใหม่อยู่ต้องขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปค่ะ
อ่ะอีกประเด็น
อย่างที่บอกก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีถ้าได้เข้าไปเคลียร์ก็คือให้ผู้ใหญ่เป็นคนสมานได้มีการสมานอะไรกันหรือยัง
ใช่ใช่ ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังใช่
ได้มีการติดต่ออะไรแล้ว
ตอน สำหรับใหม่ที่ใหม่รู้มายังนะคะยังไม่มีค่ะแต่อาจจะมีการพูดคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังคิด
ไม่เหลือ
กับลูกคุณชายลูกคุณหญิงต้น
ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ
<laughs> ลูกคุณหญิงต้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
กักกันอะไรอย่างเงี้ยเออลูกผู้ชายรู้เมื่อวานแล้วลูก
ค่ะ ที่ลูกผู้ชาย ไป
เลือก
อ๋อไปร่วมงานค่ะไปร่วมงานแสดงความยินดีค่ะเพราะว่า คุณหญิงต้นนะคะก็พี่ต้นก็ได้เชิญไปงานค่ะแล้วเราเองก็ เล่นละครอยู่ที่ค่ายแล้วก็มีแบบมีไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย แบบสนิทขั้นหนึ่งก็เลยแบบเชิญให้ไปค่ะก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะถือว่าเป็นเกียรติที่ได้ไปแล้วก็ได้ไปกับพี่ดาวด้วยงานนั้นก็ยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่าเราได้ไปงานกับคนที่เรารัก มันก็เลยแบบ สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวเราสนิทกับคุณต่อย
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
เจอกันบ่อยไหม
เพิ่งเจอค่ะเพิ่งเจอใช่เพิ่งแบบเจอเนี่ยแหละค่ะมีอะไรป่ะคะ
ข่าวว่าเรา
ฟ้องว่ากิ๊กกักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยไปร่วมงานเพราะว่า คุณหญิงต้นจริงๆค่ะคุณหญิงต้นเชิญไปค่ะแล้วเราเองก็ ดีใจที่ได้รับเชิญค่ะแล้วก็ไปร่วมแสดงความยินดีเพราะว่าเป็นคนไทยคนแรกเลยนะคะที่ได้ร่วมใน การแข่งขันรถระดับประเทศขนาดนี้ค่ะระดับสากลเลยก็ว่าได้ค่ะก็ต้องร่วมแสดงความยินดีค่ะ
แต่คนเขาก็สังเกตแต่คนเขาก็สัง
ใหม่จ๋า เราได้คุยกับลูกชายเขาไหมมันก็เลยทำให้เราแบบเฮ้ยมีข่าวว่ากิ๊กกับ
จ๋า
ได้คุยกันบ้างไหมอะไรเงี้ย
ได้คุยกัน
กับใครคะ
กับคุณต่อย
ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุย
แต่เราก็มีคนสังเกตว่าในไอจีของคุณหญิงต้นเขาก็แท็กชื่อเราตรงตัวของคุณต่อยพอดีอะไรอย่างนี้
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ไม่ทราบเลยเออค่ะ
เหมือนด้านเองก็แบบว่า
มันมีการ มีแคปชั่นเป็นรูปหัวใจอะไรอย่าง
คือที่ใหม่ไปใหม่ดีใจมากๆเพราะว่า คุณหญิงต้นเชิญไปค่ะแล้วตัวเราเองเราเป็นเด็กแล้วก็พอผู้ใหญ่นึกถึงผู้ใหญ่เชิญมาเราก็ต้องไปค่ะแล้วเราก็ไปในก็เป็นงานที่ดีด้วยเราไปแสดงความยินดีกับคนไทยที่ได้ก้าวไปในระดับประเทศระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเรา ก็ยินดีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหญิงแนะนำลูกชายให้เป็นพิเศษไหม
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
เราเกรงใจไหมคะเป็นมีข่าวกับลูกชาย
ค่ะ
เกรงใจไหมคะเป็นข่าวกับลูกชายเขา
เกรงใจเขาไหมเป็นข่าว
อันนี้ก็ยังประเด็นนี้ยังงงๆอยู่เหมือนกันค่ะยังเพิ่งมาถามเมื่อกี้อะค่ะใช่แต่
จะมีไปคุยนอกรอบไหมคะว่าเอ้ยแบบว่ายังไงหรือเปล่าเอ็นดูเราเป็นพิเศษอะไร
ค่ะ ไม่นะคะไม่ค่ะแต่ว่าจะอย่างพี่ต้นเองอะนะคะก็จะมีเจอที่กองถ่าย ก็จะมาดูแลอะไรมาคุมดูงานอะไรอยู่แล้วค่ะ
อืม
พัฒนาความสัมพันธ์แน่นอน
ฮะ
จะมีไหมแบบว่า
อันนี้งงมากนะอันนี้งงมากค่ะ คือไปร่วมงานเพราะว่าคุณหญิงต้น เชิญไปค่ะจริง
จริงๆนักแข่งรถแบบนี้เป็นสเปคเราไหมคะ
ๆใหม่ไม่มีสเปคค่ะ
โอ้
ใหม่ไม่มีสเปคใหม่ ค่ะไม่มีคนเข้ามาจีบด้วยค่ะ
ไม่สเปคเรา spark หรือยัง
ค่ะ ใหม่ไม่มีคนมาจีบนานมากแล้วค่ะจริงๆค่ะหนูว่าคงเป็นเพราะประเด็นที่ร้อนมากๆทำให้ทุกคนต่างพากัน เกรงกลัวใหม่กันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้ามีเข้ามาก็คือพร้อมที่จะเปิดใจ
ต อนนี้ก็ขอทำงานก่อนดีกว่าค่ะก็คงจะมี เรื่องงานที่แบบ ที่ต้องรับผิดชอบตอนนี้ก็มีละคร3เรื่องนะคะแล้วก็มีหนัง ที่จะออนปีนี้ด้วยค่ะแล้วก็ละคร ก็เพิ่ง fitting ไปเมื่อวานเองบ่วงมันจะถอนค่ะไม่พี่ๆเห็นหรือยัง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ทำไมไม่ถามใหม่เป็นยังไงบ้างหรือไม่มีใครถามว่าใหม่ชอบชุดไหมไม่มีเลยถามถึงคนอื่นหมดเลยอ่ะ
แต่แต๋วก็บอกว่าชุดเนี่ยลุคเราเข้านะคะมีคนชมใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากจริงๆใหม่ชอบอยู่แล้วค่ะใหม่ชอบใส่ชุดไทยชุดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเขาก็จะถามกันในกองว่าเมื่อยไหมลูกถอดก่อนไหมอะไรเงี้ยใหม่บอกไม่เป็นไรเลยค่ะใหม่ชอบมากๆเพราะว่าสวยแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกนะของบอดคาสต์ก็รู้สึกดีใจ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาเตรียมพร้อมมากๆค่ะเตรียมพร้อมแบบทุกๆอย่างเลย
ค่ะแต่เมื่อมีคนชมแล้วเนาะเดี๋ยวกระแสดราม่าก็ต้องตามมาอีก่
ใช
เรารับเตรียมรับมือกับกระแสพวกนี้ยังไง
ใหม่ว่าใหม่ก็คงรับมือในแบบที่ใหม่เคยรับเนี่ยแหละค่ะก็คือตั้งใจทำงานของเราอะค่ะแล้วก็พิสูจน์ผลงานพิสูจน์ฝีมือของเราเนี่ยแหละค่ะนี่คือการ
ของ
ชา
ไม่ได้ดูแบบจริงจังนะคะแบบจริงๆจังๆเลยแต่ก็คือเห็นแบบ MV เพลงหรือผ่านๆอะไรเงี้ยค่ะสวยงามมากค่ะสวยงามแบบ สวยสวยมากอะค่ะ
ต้องทำการบ้านเยอะไหมคะน้องใหม่เพราะว่าเวอร์ชันเก่าก็มีเหมือนกันแล้วก็มารีเมค
คือใหม่ก็ได้รับละครหรืองานที่เป็นรีเมคค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ ทุกงานท้าทายหมดแล้วก็ถามว่ากดดันไหม ก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าใหม่ตั้งใจทำทุกงานนะคะใช่
น้องเห็นลงรูปในไอจีแล้วเหมือนก็มีแฟนคลับมาเปรียบเทียบกับพี่อ้ำอีกแล้ว
โอ้ย
สร้างดราม่าอีกแล้ว เขาไปเป็นชุดไทยเหมือนกันเลย
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยนะคะแต่หมายว่าอย่าเปรียบเทียบเลยค่ะอย่าเปรียบเทียบเลยค่ะเพราะใหม่เองก็อยากจะ เหมือนบอกทุกๆครั้งค่ะไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบเพราะตัวเองยังไม่ดีพอแล้วก็อยากเป็นตัวของตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ต้องการมีปัญหากับใครทั้งสิ้นเลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบ ขอจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เจอมาเยอะแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรอะไรเงี้ย
อยากฝากบอกอะไรแฟน
ใหม่เชื่อว่าแฟนคลับใหม่รักใหม่นะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างๆกันเสมอมาเลยนะคะก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะแต่ใหม่เชื่อว่าแฟนคลับใหม่น่าจะไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นค่ะ